เราพักที่นี่เหรอ เห็นไหมเนี่ย คืนเท่าไหร่อันเนี้ยที่เนี้ยไหนขอสอบถามหน่อย
800 800
เท่าไหร่นะ
800
800 บาท ไหนขอ playback หน่อย playback หน่อยช็อตเมื่อกี้
เอาไปสโลสวยเลย
สรุปแล้ว
เฮ้ย ป๊าด
มาตรฐานคงเดิมครับวิวชัดคนเบอร์
<laughs> อะไรนะขออีกทีดิ
มาตรฐานยังคงเดิม
ทำไมเหรอ
วิวชัดคนเบอร์
<laughs> มีใครคนเบอร์
มันบอกให้เล่นน้ำ
บอกให้ได้นะ
ใจ
อย่า ไม่ได้ ช่วยผมในการติดเตานะครับผม
ไม่น่าจะได้กินวันเนี้ยถ้าให้พี่เอกทำอ่ะ บอกเลยนี่
จากท่าทางแข็งแรงนะ
จุดไฟเป็นมีผัวได้
อะไรนะ
หาผัวได้
เพราะ
เพราะจุดไฟเป็น มีคนมีไฟ แรง แรงอีก ห่วย
ไปแล้วเนอกที่ซุ่มห้องน่ะเป็นบ้า
ข้างหลังนี่กลัวเลย
ดนไปแล้วเนาะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นที่ผมปิ้งเมื่อกี้ใช่ไหม มันบ่อาย แม่นบ่ ครับผู้จัดการ
ไปนู่น
สนุกไหมตรงนู้น
ตรงนู้นบรรยากาศดีมากเลยนะ
มันคืออะไรตรงนู้น
ไปดูดิ
มันมืดเลยดิ
มันคือไม่มีอะไรเลยแค่เอาบรรยากาศตรงนี้มันร้อน
แต่มันเย็นเหรอ
ใช่ เห็นดาวด้วยสวยด้วย
มาเมื่อกี้ผู้จัดการไปนู่นมา
ไม่มันดูโล่งมากเลยนะตรงนั้นอะ
เหรอ พี่เอ้ยพี่จอนนี่มา <laughs> มาจริงด้วย
ผมบอกแล้วผมพนันกันก็บอกแค่เหรอว่าจะได้ไอ้ตรงว่า
มาจริงด้วยครับพี่จอนนี่
อันนี้
จำได้41
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้หงและทีมงาน ของ จอนนี่มิวสิกนะคะ ได้ออกมาพักผ่อนอยู่ ข้างนอก ซึ่งมาเที่ยวเอาง่ายคือมาเที่ยวมาพักผ่อนกันแล้วกันค่ะ และตอนนี้ ถึงเวลากลับบ้าน อีกครึ่งชั่วโมงถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วค่ะ เมื่อกี้ไปปลุกทีมงานและน้องๆพี่ๆทุกคนแล้วนะคะ1รอบ คราวนี้จะไปเป็นรอบที่2คอยดูนะคะว่ามีใครตื่นแล้วยังและยังไม่ตื่น คืออยู่ที่ค่าย ก็ต้องปลุก มาเที่ยว เหมือนเดิมค่ะ ไปดูกัน อ๋อ MG ร้อนมาก มาดูอ่ะห้องแรกไปห้องแรกก่อนนะคะ ฮัลโหล ตื่นแล้วยัง นี่มารอบสองเลยนะเนี่ย นี่รอบสองแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ นี่ใครเอ่ย น้องนุ่น มก
ค่ะ
ตอนไหน
นอนตีโอ้ไม่ตีหานอน6 โมง
ดูนี่ อันนี้แค่ออกมาพักผ่อนนะคะ ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ถ้าอยู่ด้วยกันนี่คือมีฉุดกระชากลากดึงกันบ้างค่ะ อ่ะไปดูห้องต่อไป ตื่นนะคะ ตื่น รีบเก็บของ ห้องต่อไป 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 ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ แก้ผ้าอยู่หรือเปล่า <laughs> นี่มาเรียกรอบสองเลยนะ ยังไม่ลุกอีกเหรอ ฮะ เมื่อไหร่จะตื่น เมื่อไหร่จะลุก ฮะ เนี่ยอีกไม่กี่นาทีจะเช็คเอาท์แล้วนะเนี่ย ตื่นได้แล้วยังคะ นี่ใคร
ตื่นนานแล้วผมตื่นแต่6 โมง
นี่คุณรามินค่ะและนี่พี่สาธิตยังไม่ขยับนะคะ ดู พี่สาธิต <laughs> โอ้ยตายแล้ว
ตื่นแต่6 โมง
ไปอาบน้ำเลยก็เช็คเอาท์แล้วเนี่ย รอบสองเลยนะ เดี๋ยวมารอบสามเนี่ย มีการฉุดกระชากลากดึงกันบ้างคอยดู อ่ะ ไปดูห้องต่อไป มีเสียงพี่สาธิตมาแล้วบ่นงุมงำงุมงำ ห้องต่อไป ห้องต่อไป ห้องต่อไปนะ สวัสดี
ไม่มีใครลุกสักคนเลย
พี่หนิงตื่นแต่เช้าแล้วนะคะอันนี้ขายที่นอนอยู่พี่เอสตื่นยังคะ
โอ้พี่ออกกำลังกายอยู่
ออกกำลังกายอยู่
ไม่จริงที่มีความน่ารักคือพี่วิดพื้นอยู่
โอ้ย เนาะ
อากาศเช้านี้สดใสดีจริงเลย
คืนนี้รอบที่2นะคะก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ยังไม่มีใครตื่นนะคะโอเคของคนที่ตื่นแล้วเตรียมตัวกลับแล้วไปดูห้องสุดท้าย ไป เนี่ยสองคนนี้ เราจะกล้าเข้าไปหรือเปล่านอนแก้ผ้าอยู่ตอนนี้ ตึ้ง
ไป ตื่นกันหมดแล้ว นั่งพักเฉย
แล้วมาเฉยๆ ตื่นได้แล้วไหมคะ
ๆตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
แล้ว
ทำไมกลิ่นเหล้าหึงขนาดเนี้ย
ไม่มีมันคือกินเบียร์
เหรอกินเบียร์
ก็กินเบียร์กัน
ไม่มันกลิ่นเหล้าเนี่ยไม่ใช่กลิ่นเบียร์เนี่ย
ไม่มีบ้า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 
ตื่นใครนี่คนนี้ใครแทนเหรอ
ไหน
เนี่ยอ้อเปล่า ตื่น
เดี๋ยวเราดูแต่กล้องเราไม่ดูคนนะ
ลุก กบกล้วยจ๋าอาบน้ำจ้า เมาตื่น โอเค อีก5 นาทีให้เวลา10 นาทีอ่ะอาบน้ำ เดี๋ยวมาใหม่ถ้ายังไม่ตื่นนะ ยังไม่ตื่นก็ยังไม่ตื่นค่ะไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน นี่ ดู เหมือนเดิม เหมือนกับที่ อยู่ที่ค่าย ต้องปลุกทุกคน ทุกคนจริงๆบ่นบ่นเนี่ย แคนถึงบ่นหงบ่นบ่นบ่นมากบ่นที่สุดแหม ไหนวะ ทำอะไรคะ
นั่ง
นั่งเหรอ
ตาบ่มื่นบ่
มัน10 โมงมันจะเที่ยงแล้วเนี่ย อาบน้ำยัง
ตาบ่มื่นบ่ แต่สิอาบบ่
ไม่อาบน้ำเลยเร็วเร็ว ยิ้มหน่อย อาบน้ำแล้วน้องมุกไปเลยหน้าสดโชว์หน้าสดหน่อยโชว์หน้าสดหน่อยโชว์หน้าสดหน่อย หันมา ดูดิดูดิเป็นทุกคน ต้องปลุก เหนื่อย เหนื่อยในใจ โอเคค่ะบ๊ายบาย มาแค่นี้ค่ะคือ มาบ่นให้ฟังเฉยๆ มาบ่นให้ฟังน้องติ๊กกลับไปก่อนแล้วนะคะ น้องติ๊กกลับต่างจังหวัดแกไปดูแลพ่อโอเคค่ะเดี๋ยว11 โมงถ้ายัง ไม่มีใครมาแล้วเอากุญแจมาคืน <laughs> โดนแน่ๆ